ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราอย่างต่อเนื่องกันประจำวันที่14พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหักคำเหม็งกระเจิงล่าสุดครับไทยของเรามีการยกระดับพร้อมฟาดแบบแหลกลาน ทั้งป้องกันและก็ตอบโต้แบบทันท่วงทีซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งในคลิปนี้มีหลายเรื่องราวมากโดยเฉพาะศึกสองด้านที่มาเลเซียนั้นตีมืนครับช่วยหุนเซนในการตีข่าวว่าทุนระเบิดที่เราพบเป็นทุนระเบิดเก่าถึงแม้ว่าจะมีการแก้ข่าวมาแต่ขาเมรนก็เอาไปโยงยายโยงข่าวเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับมีคลิปจากฝั่งอ,อเขมรเองนะครับยังคงท้าทายยังคงเตรียมการและก็เติมทั้งคนเติมทั้งอาวุธโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงจากอัปเดตล่าสุดกันก่อนนะครับที่เป็นข่าวดังคึกโครมสําหรับเช้านี้เลย ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อของมาเลเซียนะครับที่ก่อนหน้านี้ออกมาอ้างว่าคณะเออทนั้นตรวจพบทุ่นระเบิดที่ไทยเหยียบล่าสุดกลายเป็นว่าตีข่าวมานั้นไม่ใช่ของใหม่นะครับซึ่งอันนี้เป็นความผิดพลาดของฝั่งมาเลเซียนะแล้วก็มีการออกมาแก้ข่าวแล้วแต่เป็นการทําข่าวผิดที่ไม่น่าแบบทําผิดเลยนะครับล่าสุดกองทัพบกข,ของเราเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงฟาดฝั่งของมาเลเซียว่า จากกรณีที่มีการนําเสนอข่าวออกมาว่ารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของมาเลเซียย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นถึงรัฐมนตรีนะระบุว่าทุ่นระเบิดที่ตรวจพบในบรินทชายแดนไทยกัมพูชาครับเป็นทุ่นระเบิดเก่าซึ่งเราก็เรีอ,อกไปชี้แจงไปเลยนะครับจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเป็นการนําเสนอที่ผิดพลาดของข่าวมาเลเซียครับจนทำให้สื่อไทยกับสื่อกัมพูชานั้นนํามาเสนอข่าวจนเกิดความผิดพลาดถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีการแก้ไขถ,ถูกต้องแล้วก็ตามเนี่ยแล้วจากเอกสารของคณะเอออทีที่มีการรายงานไปยังฝั่งมาเลเซียก็มีการระบุว่าเป็น ระเบิดที่วางใหม่ซึ่งองคระบบกบก็บอกว่าเป็นเรื่องของการนําเสนอข่าวที่ผิดพลาดนะครับแต่มาบิดพลาดได้อย่างไงโอ้โหก็ไม่รู้กับมาเลเซีย,ยเหมือนกันการนําข่าวผิดพลาดแบบเรื่องใหญ่เรื่องชายแดนขนาดนี้ทั้งที่จะรบกันอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะกับการเป็นประธานอาเซียนเลยนะครับหรือว่าจะเป็นการยืนตัวเอียง เดินเอียงมาเลยครับอยู่ตรงกลางแต่ว่าเดินเอียงเดินเซมาฝั่งของเขมรเพราะการรายงานข่าวแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมจริงๆนะครับมันอาจจะทำให้ความขัดแย้งบริเวณแนวชายแดนเนี่ยปะทุขึ้นมาหนักกว่าเดิมก็ได้แล้วก็มีการแก้ไขออกมาจากสื่อของมาเลเซียนะครับ โดยเขาก็มีการแก้ไขด้วยการบอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวที่ไทยเราเหยียบทุ่นระเบิดครั้งล่าสุดนั้นครับรายงานจากคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่าเอทีนั้นซึ่งประจําการอยู่ในไทยและกัมพูชาระบุว่าทุ่นระเบิดนั้นไม่ใช่ของใหม่แต่ว่าทีมเอทีเนี่ยไม่ได้ประจําการอยู่ตามแนวชายแดนโดยตรงเพียงสังเกตการและรายงานพัฒนาการในพื้นที่กลับไปยังฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องเท่านั้นและก็กลับมาบอกกลับลําชัดเจนบอกว่าเฮ้ยที่รายงานไปเนี่ยมันผิดนะเป็นชั้นรายงานว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่ย,ยอนแยงกกัมา กับมาเลเซียนะครับเรามีทั้งคลิปเสียงมัดตัวกับ โผบพันของขมรนะครับที่มีการสั่งวางทุ่นระเบิดพีเมนทูในพื้นที่ช่องบกโดยก็เป็นคลิปเสียงพันตีชุนโซพรเป็นผู้ประชาการกองพันสนับสนุนที่3 9 2ของของหน่วยทหารขมรมีการสั่งวางทุ่นระเบิดพีเมนทูครับในพื้นที่ช่องบกเมื่อวันที่3กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็ต่อมาวันที่สมกุกรกฎาคมเราก็ไปเหยียบกับระเบิดพีเมนทูของขมรนั่นเองแต่ว่าคลิปเสียงนั้นเพิ่งถูกอัปลงในกลุ่มเทเลแกรมของทหารกัมพูชาครับซึ่งก็มีแอดมินของฝั่งไทยเราคร ก่อนจะถูกลบทิ้งในเวลาต่อมาอ่ะอันนี้เป็นข้อมูลชัดตรงประเด็นเลยนะครับว่าเขมรมีการสั่งวางทุนระเบิดแต่ที่ผมติดใจก็คือการนําเสนอข่าวของมาเลเซียเนี่ยแล้วการออกมาแก้ข่าวทีหลังมันกลายเป็นว่าฝั่งกัมพูชาครับเสนอข่าวด้านเดียวเสนอข่าวด้านที่บอกว่ามาเลเซียนั้นเป็นทุนระเบิดเก่าบอกว่าไทยเราเจอทุ่นระเบิดเก่าเขมรเสนอข่าวนี้ด้านเดียวเลยครับไม่ได้มีการบอกว่ามาเลเซียออกมาแก้ข่าวเลยนะคือทางการมาเลเซียเนี่ยเป็นความผิดพลาดที่ ไม่น่าให้อภัยนะครับแล้วต่อมาล่าสุดครับนายกของมาเลเซียอย่างอันวานั้นก็บอกว่าได้คุยกับฮุนมาเนตและก็นายกของไทยเราเพื่อหารือเกี่ยวกับการพัฒนานล่าสุดในความพยายามเกิดสันติภาพจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนแล้วมาเลเซียก็บอกว่าผู้นำทั้งสองประเทศครับทั้งไทยและก็เขมรนั้นให้คำติชมเชิงบวกและก็ยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการดำเนินการสันติภาพต่อไปสอดคล้องกับความเข้าใจที่ตกลงกันไปก่อนหน้านี้ อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่มาเลเซียพยายามจะมาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยแต่มันไม่กลางเลยครับแบบนี้มันเดินเอียงเกินไปเดินเอียงแบบรับไม่ได้เลยเราก็ต้องอย่าไปฟังมากนะครับขอจัดจาก,กันกดสักทีนึงแล้วค่อยเจราจาก,ก็ได้เอาราษาตาควายคืนมาให้ได้ก็อยากให้เป็นแบบนั้นแต่ยังไงก็ต้องรอ ทางการทูตเนี่ยเจรจาก,กันอีกรอบหนึ่งนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเราก็มีการเตรียมความพร้อมเหมือนกันนะครับกับแมรับปฏี้สองเองล่าสุดมีการลงพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอีกรอบหนึ่งสั่งยกระดับมาตรการตอบโต้ภยัยคุกคามทันทีเลยครับซึ่งก็เป็นนลทวีรทธ์รักศินแมรับปฏีส ก็มีการลงบื้นที่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ความมั่นคงและเตรียมความพร้อมในพื้นที่ที่ยังคงมีความอ่อนไหวหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างใกล้ชิดและก็ย้ํากับกําลังพลทุกหน่วยเลยนะครับว่าต้องโยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยทางเรื่องของการลาดตระเวนการเฝ้าตรวจการวิเคราะห์ข่าวกองทางทาหารและการเตรียมความพร้อม รบขั้นสูงสุดและก็รักษาวความสงบในพื้นที่ให้เรียบร้อยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกองทัพอเมริกาของเราดาเนินการอยู่นะครับตอนนี้สถานการณ์ก็ถือว่ายัางเฝ้าระวังและมีความตึงเครียดเนื่องจากนายเมิยนยังมีการโพสต์คลิปอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการโพสต์คลิปลดตะเวนแบบ10 20คนคือเยอะมากรวมไปถึงการมีโพสต์เคลื่อนย้ายอาวุธหนักอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งจรวด B M M ทั้งจรวด B M 2 1บหรือว่าจรวดหลายลำกล้องของเมนเอง แต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับกับกลาโหมของไทยเราที่ได้มีความเด็ดขาดในการตัด,ดินใจกับกลาหมของไทยเราครับที่ออกมาบอกว่าขเมนมีการโทรมาต่อว่าไทยเราด้วยนะในกรณีบ้านหนองจานบ้านหนองาแก้วที่ขเมนเปิดเราก่อนและเราก็สวนไปซึ่งเราก็ยืนยันนะครับว่าเราสามารถตอบต้ได้ทันทีถ้าเกิดว่าขเมนลุกรานโจมตีไทยเราก่อนโดยเป็นฝั่งกลาโหมของขเมินครับที่โทรมา แล้วก็โวยวายว่าฐานไทยนั้นยิงชาวคขมนแต่ว่าไทยเราก็สวนกลับไปเหมือนกันนะครับว่าคขมนยิงก่อนฐานไทยก็ป้องกันตัว ให้หยุดและก็ซัดออกไปว่าคามนนั้นมีแผนร้ายตามมาอยากแน่นอนและความต่อเนื่องครับก็คือมีแผนร้ายจริงๆเพราะกรณีล่าสุดคามนโบแตกจนได้ครับมีภาพคนเจ็บนอนโรงพยาบาลมีการใส่เครื่องช่วยหายใจมีจอมอนิเตอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจครับพร้อมกับมีน้ําเกลือ2ถุงซึ่งก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาจากนานาชาติเลยนะครับว่าผู้ป่วยดังกล่าวนั้น ถูกยิงจริงหรือว่าจัดฉากขึ้นมาซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ของฝั่งไทยเราครับที่เอามาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณถูกยิงหรือว่าโดนสะเก็ดอันตรายเนี่ย ผู้บาดเจ็บมักจะมีอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจากบาดแผลบริเวณผิวหนังอาจจะไม่เสียเลือดมากนะครับก็เลยจะต้องให้เลือดนะไม่ใช่ให้น้าเกลือแต่นี่ขาเม็นให้น้ําเกลือเป็นแค่สองถุงนะครับก็เลยเชื่อได้ว่าผู้ที่นอนอยู่เนี่ยอาจจะรับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยหรืออาจจะไม่บาดเจ็บอะไรเลยก็ได้เพราะมันมีภาพที่ชาวขาเมรนไม่ทราบว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าเป็นทาหารนะทั้งการอบพยพเนี่ยก็ยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่การนอนโรงพยาบาลก็ยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ แล้วล่าสุดที่มันโปะแตกมากที่สุดเลยครับก็เป็นผอโรงพยาบาลกัมพูชาเองที่ออกมาบอกว่ามีชาวกัมพูชานั้นบาดเจ็บจํานวน3รายครับแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยซึ่งก็มีการแจ้งให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยทราบด้วยเพื่อไม่ให้เผยแพร่ผิดจากข้อเท็จจริง อันนี้เป็นพอโรงพยาบาลของขเขมรที่มีการบอกออกมาว่าไม่มีผู้เสียชีวิตเลยครับแต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่พอนะพอเล่าไปเล่ามาแล้วมันตลกกับฝั่งของขเขมรที่จัดฉากไม่เนียนเลยนะครับพิรุษแบบเพียบเยอะมากแล้วการละครล่าสุดเนี่ยขเขมรบอกว่ามีหนึ่งรายที่เสียชีวิตจากการประทะที่บ้านหนองยาแก้วที่ขเขมรย,ยิงไทยเราก่อนนั่นเลยครับแล้วเราก็สวนไปตามยุทธวิธีกลายเป็นว่าอัปเดตออกมาครับขเขมรจัดงานเผาเรียบร้อยนะครับตบตาคณะทูตเออทีแล้วกลายเป็นพบว่าตั ั้งสี่ชั่วโมงแลวก็เผาเลยโดยปกติธรรมเนียมของชาวเขมรนะครับจะตั้งบําเพ็ญกุศลเนี่ยอย่างน้อย3-5ถึงวันนะซึ่งเป็นระยะความเชื่อของเขงมรนะครับแต่ก็มีรายงานล่าสุดเหมือนกันว่านายดีนายนายดีนายนะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อโกศลชาวกัมพูชาเนี่ยที่เขมรอ้างบอกว่าเอ้ยเสียชีวิตจากการโดนทหารไทยเรายิงนะแต่ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างแน่นอนก็มีการจัดงานบําเพ็ญกุศลขึ้นนะครับเพื่อที่จะรอคณะผู้สังเกตการอาเซียนอย่างเออทีเนี่ย เดินทางมาเขารพแล้วก็ตรวจแล้วพอเอ t ทมานะครับก็เอาเข้าเตาเผาแล้วเผาทันทีเลยภาพพี่คุณผู้ชมเห็นไม่รู้ว่าจะเป็นภาพเอไอหรือเปล่านะแต่การที่จะมาทำปุ๊บปับ๊บรวดเร็วแบบนี้มันไม่น่าใช่ของขมินนะครับ เป็นพิรุธที่ไม่น่าเชื่อมากๆนะครับคณะเอโอของเขมรถ้าเกิดจะเชื่อก็น่าจะเป็นฝั่งเดียวกับมาเลเซียหละครับเพราะแต่ละอย่างที่ทำเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีการบอกกันกอธในพื้นที่ฝั่งของเขมรอเองแล้วก็จัดฉากซึ่งไม่ใช่การจัดฉากไปแค่สิบยีคนนะครับแต่ว่าจัดฉากทั้งหมู่บ้านเลยผมคิดว่าแบบนี้นะครับเพราะดูจากการกระทําดูจากการเล่นละครตบตาม,มันไม่น่าใช่เรื่องของการโดนอาวุธจากฝั่งไทยเรา แต่น่าจะเป็นการจัดฉากขึ้นมามากกว่าอย่าคิดว่าขมรทําไม่ได้นะครับขมรคือเป็นสแกมเมอร์ที่ทําได้ทุกอย่างแล้วหน้าด้านหน้าทนนะครับอันไหนดีคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นเนี่ยขมรทําให้เกิดขึ้นได้บวกกับยังมีอัปเดตล่าสุดออกมานะครับพระขมรนั้นมีการโพสต์ลงคลิปบริเวณแนวชายแดนครับระบุแคปชั่นว่าช่วงนี้มีทั้งอ e ีกาอีร้งเนี่ยบินโชบส่งเสียงร้องวนไปวน,วน,วนมาเหนือวัดเปเรยจันทผิดปกติ แต่ก่อนเนี่ยไม่เคยมาบินแบบนี้เลยเป็นรางยังไงสักอยาก่างบวกกับยังมีคลิปแล้วก็ภาพครับจากคเมนนั้นที่เป็นหน่วยนัตเวนนะครับก็เคลื่อนย้ายพร้อมรถถังซึ่งก็มีแคปชั่นเหมือนกันนะครับว่ากําลังพลของฉันเนี่ยพร้อมร้อเปอซอันนี้แค่บอกเผื่อฝั่งเรายังไม่รู้เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คเมนต์ครับดาเนินการออกมา และก็ยังมีการถ่ายต่างๆนาน,นาครับไทยเราก็จับพิกัดได้นะว่า,ขาเขมรมีการเคลื่อนอาวุธเคลื่อนกําลังบริเวณแนวชายแดนในช่วงกลางคืนด้วยซึ่งเราก็สามารถจับภาพจากกล้องในวิชั่นกล้องสองกลางคืนนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็ในในภาพเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับเกี่ยวกับบริเวณแนวชายแดนเชื่อว่าหลังจากนี้เราก็คงจะมีมาตรการเด็ดขาดมากกว่าเดิม ดูเงียบๆไปนะสำหรับฮุนเซนแต่การเคลื่อนที่การเคลื่อนแนวเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันก็คงเฝ้าติดตามเฝ้าระวังกันนะครับสำหรับส่วนอื่นเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยเราก็ยังมีการเก็บอย่างต่อเนื่องและเราเนี่ยจะเก็บหมดทุกพื้นที่เลยทีสามพื้นที่เราแจ้งไป ภาษาตะควายนี่แหละครับอาจจะเป็นสิ่งที่ดุดันไม่ยอมไม่ไทยเราเข้าอย่างแน่นอนมีทางเดียวครับเราก็ต้องยึดเอามาเป็นของไทยเราให้ได้ตอนนี้สําหรับปุีิกรณภานี่หนึ่งวันองจานการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเราก็เก็บได้เพิ่มอีกแล้วนะครับหนึ่งพันตารางเมตรซึ่งก็พบทุ่นระเบิดจํานวน3รายการและเราเองก็ยังคงเก็บอย่างต่อเนื่องนี่ก็เป็นอัปเดตเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเราก็อาจจะเป็นการรับศึก2ด้านก็ได้ยังไงก็ให้กาลังใจไปด้วยกันนะครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนเฝ้าระวังกันอย่างต่อ ่ในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายผมมาเธอ,อเธอพร้อนุนในไทเตอมันให้ไปพูดตรงนั้นครับ บอกว่าเดี๋ยวเราจะทำเชื่ตรงนี้นทำเชื่อมตรงนี้แต่ขมานเธอนแต่บนอะซนเต้เต้เต้ตรวโอเคมันให้ไปคุยตรงนั้นครับมันให้ไปคุยตรงนั้นครับตรงนั้นไม่ได้ยินคุยตรงนี้แยเตระแยเตระไอ้นยแยกแนนบลื้อเต้ไปตรงนู่นก็ไม่ได้ยิน ตัวตระกูล okay. ือโอเคบอกมันน่ะเราจะทำให้ตรงนั้นไม่คุยแล้วแต่ขามเธอแต่ตรวให้ให้ไปคุยกับเจ้าแมาตัวใหญ่ฟงมี่โอเคหยุดหย